สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็พาเพื่อนๆมา กลบฟางเอาฟางมากลบ ตามแปลงผักของเรานะคะ เพื่อที่จะ คงความ ชุ่มชื้นเวลาเรารดน้ำผักนะคะ ดินจะได้ไม่แห้งเกินไป เราต้องคลุมหน้าดินนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีฟางคลุมหน้าดินเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ ฟางนี่เป็นฟางข้าวนะคะ อ้อมก็ สั่งจาก คนในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะเอามาให้นะคะ การคลุมดินนี่เนี่ยมันก็มีผลดีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ดินไม่แห้งแล้วก็ เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่กระเด็น ดินก็ไม่กระเด็นขึ้นมาติดตามใบผักของเราด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ ช่วยลด ปริมาณของหญ้านะคะหญ้าที่จะเกิดขึ้นมานะคะ ก็จะช่วยลดปริมาณลดลงค่ะ เพราะว่าหญ้าก็จะเกิดน้อยลงนะคะเพื่อนๆ แต่ไอ้ที่จะเกิดขึ้นมาแทนเนี่ย <laughs> ก็น่าจะเป็นเมล็ดข้าวนะคะเพื่อนๆ เมล็ดข้าวที่ ยังหลงเหลือติดอยู่กับฟางข้าวเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดขึ้นมานะถ้าเป็นฟางข้าวใหม่นะคะเพื่อนๆแต่ถ้า ใคร ที่มีฟางข้าวสำรองนะคะอ้อมแนะนำว่าให้เอามา ทิ้งไว้ เนี่ยแหละค่ะให้ตากแดดตากลมตากฝนนะคะสัก1 ปีก็ได้นะคะ แล้วฟางเขาจะเก่านะคะเมล็ดข้าวก็จะเก่านะคะเพื่อนๆเวลาเราเอามาคลุมดินเนี่ย ก็จะไม่เกิดนะคะ ก็อาจจะมีบ้างที่เกิดนะแต่ มันก็จะลดปริมาณลงค่ะ คือไม่ได้เกิดทุกเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งฟางเราก็จะนุ่มด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอามาทิ้งไว้ประมาณ1 ปีแล้วนะ1 ปี2 ปีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยนะคะฟางค่ะ ตอนนี้มันเป็นฟางที่ว่า อ้อมเอามา1 ปีแล้วนะคะของปีที่แล้วแต่ว่าอ้อมไม่ได้ปล่อยให้ตากฝน เพราะว่าอ้อมจะปล่อยให้แกะเขาเข้ามากินหญ้าใช่ไหมคะแล้ว ถ้าอ้อมไม่เอาอะไรคลุมปิดไว้เนี่ยแกะเขาก็จะมากินฟางของอ้อมหมดนะคะอ้อมก็เลยต้องเอาพลาสติกมาคลุมไว้เนาะมันก็เลยเหมือนยังใหม่อยู่ค่ะ แล้วมันจะแข็งนะคะเวลาเราเอามาคลุมเนี่ย ถ้ามันเป็นฟางที่เรา ปล่อยตากแดดตากฝนไว้สัก1 ปีแล้ว ฟางก็จะนุ่มลงค่ะ เวลาเราเอามาใส่เนี่ยมันก็จะนุ่มๆมันก็จะทำง่ายขึ้นไม่ค่อยฟูขึ้นแบบนี้นะคะค่ะตอนนี้อ้อมก็ ใส่ฟางคลุมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงที่อ้อมเอาผักมาลงเนี่ย พอดีอุณหภูมิขึ้นสูงมากค่ะแดดจัดมากเลย ผักอ้อมก็เลย คอตกไปตามๆกันนะคะเดี๋ยวหวังว่าถ้ามีฝนตกลงมาก็คงจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ อ้อมก็พยายามที่จะ รดน้ำได้ทุกวันนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายของผักนะคะ ก็ใส่ฟาง ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีมะเขือนะคะ แต่ว่าปลูกผักเนี่ยยังไม่หมดนะคะ ผักเนี่ยยังปลูกไม่หมดนะคะนี่ก็เป็นข้าวโพดนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ คนก็ร้อนผักก็ร้อนนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกนี่เราใส่ฟางไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นอยู่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็น มะเขือพวงนะคะ ก็ใส่ฟางเรียบร้อยส่วนตรงนี้ที่ว่างๆเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลงนะคะ เพราะว่าผักที่เพาะไว้อยู่บ้านก็มีเยอะอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวนะคะ ก็เอามาลงดินแล้วก็ใส่ฟางคลุมดินเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็เป็นมะระนะคะ ดูสิโดนแดดเผาจนไหม้เลยอ่ะ นะคะ ไม่รู้จะฟื้นเร็วหรือเปล่าบางต้นอาจจะไม่ฟื้นนะคะ อ่ะไม่เป็นไร รอดมาแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะ สำหรับวันนี้อ้อมก็ต้องขอตัวลานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เอาไว้คลิปหน้าอ้อมจะพาทำอะไรติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ